นี่เป็นการส่งห้องเพลงที่นานที่สุดในโลกนะครับ
เธอยังจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจจะไม่เราเหินห่าง อาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่าง ยิ่งแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุก ไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ อยู่ข้างๆกันไปนานๆนะครับผม ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงเมื่อกี้ที่ร้องด้วยกันได้นะ เมื่อวัน หนาวพ้นผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่าง ยิ่งแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ
ขอเสียงให้ตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณความรักที่สวยงามนะครับที่มีเรา อยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้มาหกปีแล้ว พร้อมกันว่า
อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไป วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ทุกทีที่เธอหนาวจะมีฉันห่วงอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ
ขอบคุณมากครับผม เอาละฮะก็ สุดท้ายจริงๆแล้วนะ วันนี้ก็อยู่กันมา ค่อนข้างที่จะนานเหมือนกันนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้ที่มาร่วมกันทำบุญแล้วก็มา มีความสุขร่วมกันในวันนี้นะครับเป็นโอกาสครบรอบหกปีของเรานะครับที่เราได้อยู่ด้วยกันมา แล้วก็ หลายคนมาจากต่างจังหวัดหลายคน มาจาก สุพรรณบุรีน้องๆสมุนหญิงทุกคนนะครับผมแล้วก็แฟนคลับของผมมาจากกรุงเทพหลายคนมาจาก ที่ไกลๆอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากขอบคุณที่ เสียสละเวลาที่มีค่าของคุณมาหาผมนะครับแล้วก็ ดีใจดีใจที่เจอทุกคนวันนี้ครับแล้วก็ผมจะบอกว่า ผมขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ ที่พูดอะไรก็ฟังหมดอะนะรู้ว่ารู้ว่าต้องการให้มาก็ก็มาทั้งที่จริงรู้แหละว่าบางทีทุกคนก็มีธุระมี มีภารกิจมีหน้าที่การงานแต่ว่า เออไปหาน้องมันหน่อยนะ น้องมันแบบเดี๋ยวน้องมันน้อยใจเออเดี๋ยวน้องมัน น้อย ไม่จริงเลยครับ ใครว่าผมขี้หน่อย เพลงสุดท้ายเพลงนี้นะครับขอมอบให้กับทุกคนนะฮะ ขอให้เพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่ เป็นตัวแทนของความรู้สึก ของความคิดถึง ของพวกเราทุกคนนะครับที่เราได้ อยู่ด้วยกันมา ที่เราได้มี ทุกวันนี้ด้วยกัน นะครับหลังจากวันนี้ไปหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้มาหาผมบ้างหลายคนอาจจะ มีภารกิจหรือว่ามีหน้าที่การงานต่างๆที่ เวลาไม่ตรงกับผมบ้าง นะครับแล้วก็ผมเองอาจจะมีเวลาไม่ตรงทุกคนบ้างเพราะว่าบางงานอย่างเช่นละครเวทีอะไรเงี้ยเราต้องเข้าโรงละคร ก็อาจจะไม่สะดวกได้เจอทุกคนตามงานอีเวนต์ต่างๆตามจังหวัดต่างๆเหมือนที่ผ่านมาแต่ว่า ขอให้ทุกคนรู้ว่า ผู้ชายคนนี้ ยังคิดถึงทุกคนเสมอนะฮะ เพลงนี้ขอให้เป็นตัวแทน ของความรู้สึกดีๆ เวลาที่เราไม่อยู่ เวลาที่เราห่างกันขอให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพ ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็สุขภาพหัวใจตัวเอง นะถ้าวันไหนเหนื่อยวันไหนท้อ ต้องการกำลังใจก็ บอกได้ นะครับ ถ้าผมพอมีผมก็จะแบ่งให้ แต่ถ้าวันไหนเราเราไปด้วยกัน ก็ จับมือกันด้วยกัน จับมือไปด้วยกัน ทุกข์ไปด้วยกัน เศร้าไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกัน ยิ้มไปด้วยกัน นะครับ ขอให้ทุกคนได้ รักตัวเองเยอะๆนะครับ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดละ การรักตัวเองนะครับ แล้วถ้ามีความรักเหลืออยู่นิดหน่อย ก็แบ่งมาให้บ้างแล้วกัน นะจ๊ะ